ในยุคที่เรามี AI ทำทุกอย่างแทน เราเลยคิดว่า วันไหว้ครู เราจะให้ AI แทนเราบ้าง ทุกคน ปีนี้เราไม่ต้องไหว้ครูกันเองแล้วนะ เราจะใช้ AI ไหว้แทน นี่ออกัสหุ่นยนต์ที่เราทำขึ้นมาเอง
ไหว้ครูแทนเหรอ มันจะได้เหรอเนี่ย
นั่นสิ
ได้สิ ออกัสของเราฉลาดสุดๆ พูดก่อนก็ได้ ไหว้ก็เป๊ะ
ถ้าบอกตัวนี้มันล่มกลางพิธีอย่าหาว่าข่อยบ่เตือนเด้อ
ผู้ให้อบรมสั่งสอนศิษย์สอนให้คิด สอนให้อ่าน สอนให้เขียน รู้จักความขยัน หมั่นภาคเพียรดังแสงเทียนคอยนำทางให้ชีวิต
เป๊ะ เจ๋งมากเลย
แต่ครูจะรู้สึกเหมือนพวกเราไหว้จริงๆไหมน่ะ
วัตถุประสงค์บรรลุแล้ว100%ไม่ต้องกังวล
ไปเลยออกัส ไปโชว์ให้ครูเห็นความล้ำ
เริ่มต้นโปรแกรมแสดงความเคารพ ผู้ให้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้สอนให้คิด สอนให้อ่าน สอนให้เขียน สอนรู้จักความขยันหมั่นภาคเพียรดังแสงเทียนคอยนำทางให้ชีวิต
ขอบใจจ้ะ
ครูดูไม่ซึ้งเลยอะ
ครูครับ ไม่มีดอกไม้มาไหว้ครู แต่ผมรักครูนะครับ
ไม่เป็นไรลูก แค่เรามีความตั้งใจที่จะไหว้คุณครูเนี่ย มันมีคุณค่ามากกว่าพานราคาแพงๆอีก
ทุกอย่างดูเรียบร้อย แต่ทำไมใจเรารู้สึกว่างเปล่า
ยืนยันคำสั่ง
หนูขอโทษค่ะครู หนูคิดว่าความฉลาดจะพอ แต่หนูลืมไปว่าครูต้องการหัวใจไม่ใช่แค่เครื่องจักร การไหว้ที่ดีที่สุด ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบ แต่ต้องมาจากหัวใจ คนรุ่นใหม่อาจเติบโตกับเทคโนโลยี แต่อย่าลืมว่าหัวใจของพิธีไหว้ครูคือความรู้สึกกตัญญูที่ไม่มีสิ่งใดแทนได้
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา